สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกๆท่านเนาะครับ สวัสดีไปยังทีมงานปอเจริญทรัพย์ โชเฟอร์แมคโคร อาจารย์อนุสรณ์ลีขมงนะครับ เป็นผู้จัดหนักจัดเต็มให้ทีมงานมื้อนี้นะครับเฒ่าแก่ครับเองครับ อยู่ทางบ้านทรายขาวพี่น้อง แลนเขาไปเททางบ้านดงนะครับทางบ้านดง ประเสริฐทางอำเภอเสพี่น้อง ปอเจริญทรัพย์ครับใส่เจ้ามักที่โวเบโก้ โรยยี่นะครับ อ่าเมื่อนี้ก็อยู่กับ YouTube อ่าสมบัติดั้มซิ่งพี่น้อง มาพบมาพอกันคือเก่าครับ หลังจากบ่ได้มาพอกันเป็นเดือนครับกับทีมงาน อากาศร้อนครับมื้อนี้ทางอำเภอเสนะครับ อ่าลมเคยกระโชกโฮกหักมื้อนี้บ่มีลมเลยพี่น้อง นะครับ อ่าก็เหมาะกับการถ่ายทำวิดีโออยู่พี่น้องแต่ว่าห่างแดดร้อนครับ อ่าดูอากาศแดดร้อนบ่ไหวนะครับ เป็นงานเที่ยวพี่น้องนี่ เอาไปเททางพุ่นละครับ ตามหมู่บ้านเฮาอ่ามองละ หากองสิบกองไปละพี่น้อง อ่าอยู่กับเจ้ามักที่นะครับ โกเบ ร้อยยี่สิบ สีเหลืองดอกคูณ เกานอกญี่ปุ่นพี่น้องนี่สำหรับตัวนี้นะครับน้ำหนักสิบสองตัน ใบแท็กสี่สิบ อ่ารูเลอร์ตัวหนึ่งนะครับ ข้างบนอ่าเปลี่ยนเป็นรูเลอร์นะครับแท่นแช่เลีย อ่าสำหรับรูเลอร์ข้างล่างนี่หกลูกพี่น้องรองรับการกระดก ปุ้งจีอยู่ ศูนย์จุดห้า ลูกบาศก์เมตรพี่น้อง ใส่เครื่องยนต์อีซูซุนะครับ สี่สูบ Direct Injection Turbo อ่า ซี บี ดี หนึ่ง นะครับ ตัวนี้แปดสิบห้าแรงม้าพี่น้อง ถือว่า เป็นรถยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งนะครับใส่ดี ประหยัดนะครับ สำหรับ เจ้ามักที่ตัวนี้พี่น้อง อ่าราคาก็ อ่าพอฟังครับพี่น้องมัน อายุประมาณ สี่ห้าแสน ตามสภาพ แสนหกแสนนะครับ โอ้อยากสู่แดด สู่แสงจังน้อยพี่น้อง อ่า ยืนอยู่ในห่มนะครับ ตัวนี้ร้อยเจ็ดสิบห้าครับพี่โน่ อ่าเป็นตอนเดียวพี่น้อง เอา รถประจำทีมงานเพิ่นมีอยู่หาขั้นพี่น้องมื้อนี้ อ่าร้อยเก้าห้าครับตัวนี้ นะครับ หก เอช อี รถรอ พ่อมามาเลยบอกพ่อ ดีไหม ปล่อยลูกไส้สัตว์อย่างเดียวเลย เฮ้ยป้า <laughs> ขนาดเลยลิดหน่อยนี่ <laughs> อ่ะ หำ เอา อาจารย์ เรียนต้นไม้แล้ว แดดแห้ง อ่ะไปแล้วครับ ร็อกกี้ อ้าว รอยเก้าหานะครับ ไอริส รูปหล่อขนาดพี่น้องเอ้ย สำหรับเพิ่นนี่ มาแต่อูอินตานการยางนะครับทางชุมพลบุรีเฮา ฤทธิ์น้อยดั้มซิ่ง ทีมงานมาแต่ทาง บ้านเมืองไพร่นะครับตำบลเมืองไพร่เฮาอำเภอศรีเฮานี่ล่ะพี่น้อง ปอเจริญทรัพย์ พี่น้องสนใจสิใช้บริการเพิ่นก็ โทรเข้าไปติดต่อไปสอบถามเพิ่นเบิ่งครับ เบอร์โทรเดี๋ยวผมลงไว้ในคลิปให้พี่น้อง ปอเจริญทรัพย์นำทีมโดยอาจารย์อนุสรณ์ลีขมงนะครับ ลูกไส้ก็คือเสี่ยปิ๊ก ดั้มซิ่ง หรือว่าเมืองไพร่ดั้มซิ่งนะครับ อำเภอเสรภูมิเฮานี่ละ ไป เดี๋ยวตามเจ้าฤทธิ์น้อยดั้มซิ่งนี่เข้าไปเบิ้งหมองเท่พี่น้อง นะครับ ยังยัง ยังบ่พอแถมแถม อ้าวไป แฟรดขนาดนี้พี่น้องแต่เจอเนินๆนะครับ ไป <laughs> สวัสดีป้า สวัสดีครับ
ไอ้ยูทูบเบอร์ป่ะ
ครับผม โอ้ ขอบมาในครับตัวนี้เต็มนี่เลยป่ะป้านี่ โอ้ โอ้ อยู่ประมาณเศร้ารถ เนาะป้าเศร้ารถสามสิบเนาะประมาณนี้ ปอเจริญทรัพย์ อยู่ทางบ้านดงเฮาเนาะครับ อ่าคุ้มทางวัด บ้านดงประเสริฐเฮา เอาร้อยสิบห้าครับตัวนี้ อ่า ซี บี ดี หนึ่งนะครับเครื่องยนต์ ร้อยสิบห้าแรงม้า เอ็น พี อาร์ ทางแคบๆจังหน่อย ทางนี้ออกได้อยู่บ่
ได้ เอานี่ก็เลี้ยวนี่ใกล้มาทางนี้
อยู่ ก็ตรงนั้น เอา ปล่อยเลยครับ ปล่อยเลยบ่ อ่ะ ทางแคบๆนะครับไปบ่ เอออ่ะไปทางเก่ารถ <laughs> ใช่ใช่ใช่ ทางเขามันก็แคบนะครับ เป็นกำแพงแอมอ้อมนะครับ ย่ามเลี้ยวย่ามนี่ก็อยากออกยากครับ ต้องเดินหน้าถอยหลังดูๆเอา ร้อยเจ็ดสิบห้าครับ สำหรับเพิ่นนี่ เจ โอ เจ็ด ซี ติดบ่ <laughs> อ่ะ อาจจะแคบนะครับ อืม อืมออกทางเก่าเลย <laughs> มันเลี้ยวยาก อืม เออมันค่าเสาหัวเลี้ยวบ่ได้ เออ <laughs> เอาบู <laughs> เออ หน้าบุบหน้าเบี้ยวเบิดแล้ว <laughs> เอาริดน้อยนะครับ ริดน้อยดั้มซิ่ง อ่ะ เนี่ย จวดขนาดพี่น้องเอ้ย นิดหน่อยนี่ว่าต้องห่วงเลยครับฝีมือ ขนาด อืม เสียครบล่านี่ว่างมือเลยครับ ลูกไส้ ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่า ริดน้อยดั้มซิ่งนะครับ ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงมาครับเจโอเกตซี่ครับ เสียคอบล่า แต่งเต็มครับ อินตานการยางพี่น้องโอ้ ไปเลย อ่ะไปแล้วครับ อ่ะคู่แฝดครับคู่แฝด อาจจะพลิก ถอย โอ้งาไม่งาไหล อืม อ่ะสำหรับคลิปนี้ลากันสักนี้ละพี่น้องมื้อนี้ นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าจังกลับมาพบมาพ้อกัน ใหม่นะครับ ลาด้วยเจ้า เมกา เสี่ยปิ๊ก ดั้มซิ่งนะครับ ทีมงานปอเจริญทรัพย์พี่น้องมื้อนี้ ถืออกถือใจก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครต์ให้กำลังใจทีมงานน้ำแน่เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ว่าผู้จากะ YouTube ช่องสมบัติดั้มซิ่งนะครับมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อหน้าจังกลับมาพ้อกันใหม่ครับ ลากันละมื้อนี้พี่น้อง สวัสดีครับ